ป๊อปคอร์นสูตรต้นตำรับ ใส่เม็ดข้าวโพดใส่น้ำตาลแล้วก็เนย คนให้เข้ากัน เทใส่หม้อคั่ว
เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นไรล่ะถ่ายรูปอีกแล้ว
ไปไหมวันนี้ไปไหมนู่นน่ะ
นี่เหรอ
นู่นไงลุงคำอยู่นู่นน่ะ มือพิน
ไม่เอากูไอคนแล้ว
<laughs> วันนั้นเซิร์งหน้าดูเลยอ่ะ
นี่นะ
เราคั่วกี่นาทีเนี่ย
ไม่เคยได้
แล้วแต่มันแตกใช่ไหม นี่ครับป๊อปคอร์น มีหลายรส มีคาราเมล มีรสเค็ม มีชีสเค็มชีสหวาน มีบาร์บีคิว มีรสหวาน นี่ราคาถุงละ25 บาท ขายดีขายดี พ่อค้าหน้าตาดีเมียไม่มีด้วยครับ พอละ จะถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว ไม่นานนะผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นคั่วแป๊บเดียวเอง
ไม่นานหรอก ประมาณ3 นาทีถ้าหม้อเย็นก็ประมาณ นะมันเป็นยังไง
เนี่ยตาย
โอ้ นึกว่าถ่ายอะไรวะ เรื่องมันแต่มันเคยกินมันได้หมดอยู่
เป็นจังไดแซ่บบ่
มันจะออกเข้มอยู่ดิ
มีฟันเคี้ยวเหรอ
มีเนาะ ออกเข้ม
<laughs>
เอามันเข้มอยู่บ่
หม้อหนึ่งใช้เวลาคั่ว ประมาณ3 นาที ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใช้แก๊ส โอ้ไฟแรงวันนะเนี่ย
ออกปิดไว้เพราะว่า ลมมันพัดตูดหม้อ
ลมใช่ลมพัด ถุงละ25 บาทครับป๊อปคอร์น สดสดใหม่ๆ นี่เดือดแล้วเดือดแล้ว ตอนนี้น่าดูมาก แตกแล้วแตกแล้ว ถ้าคั่วกาแฟเขาเรียกว่าแคกแล้ว แคกแล้ว แคกหนึ่ง เรียบร้อย ปิดแก๊ส
ก็มีอยากกินของไม่ใช่หรอ
นี่สดสดใหม่ๆเลย สนใจแวะซื้อแวะหากันได้ครับ พ่อค้าชื่ออะไรนะพ่อค้า ฮะ ชื่ออะไรนะ
ค้าสิงขอน
อ๋อสิงขอนนะครับสิงขอน หน้าตาดีเมียไม่มีครับ